ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แผลงศรช่วยคน พิภพธารโลหิตเต็มไปด้วยยอดฝีมือ มีกระทั่งอมตะชน หลัวเฟิงจ้องมองพิภพธารโลหิตที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าได้เปิดเผยฐานะของตนเองเด็ดขาด แต่มันก็น่าแปลก ด้วยความสามารถของบริษัทจักรวาลจำลอง จะกวาดล้างทั่วทั้งพิภพธารโลหิตมันง่ายเหมือนพลิกฝ่ามือ ทั้งที่เข้าควบคุมได้โดยง่าย กลับเลือกที่จะตั้งวังฟ้าคาร์ดคอยกำกับอยู่เหนือขึ้นไปบนอวกาศ ไม่ลงไปปกครองพิภพธารโลหิตเอง หลัวเฟิงนึกสงสัย มันไม่เหมือนวิสัยของขุมอำนาจใหญ่ในจักรวาลเลย ของแบบนี้คงไม่ใช่หน้าที่ของฉัน หลัวเฟิงส่ายหน้า สามชั่วโมงต่อมา ยานอวกาศเผ่าจักรกลที่จำแลงสภาพภายนอกคล้ายหินอุกกาบาตได้เข้าสู่ชั้นบรรยากาศนอกสุดของพิภพธารโลหิตในที่สุด ไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว หลัวเฟิงนึก หลังจากเหาะออกจากประตูยานอวกาศแล้ว ก็ให้ปปถาเก็บยานอวกาศเผ่าจักรกลเข้าไปมิติคลังเก็บของพิภพธารโลหิต เหนือฟ้ามีสิบแปดชั้นบรรยากาศ หลัวเฟิงเคยอ่านคำแนะนำภารกิจจากการฝึกฝนมาแล้วเกี่ยวกับสภาพโดยรอบของพิภพธารโลหิต เหนือฟ้าของพิภพธารโลหิตมีชั้นบรรยากาศสิบแปดชั้น ยิ่งขึ้นสูงแรงกดอากาศก็ยิ่งมาก ต้องเป็นระดับจักรวาลถึงจะสามารถผ่านสิบแปดชั้นบรรยากาศนี้ได้ด้วยตัวเปล่า แต่ว่าคนท้องถิ่นของพิภพธารโลหิตอย่างมากก็เหาะมาถึงชั้นที่สิบแปด ไม่กล้าเหาะออกไปมากกว่านั้น เพราะพวกเขารู้ว่าชนเผ่านอกพิภพจะสังหารคนท้องถิ่น คนใดก็ตามที่ออกไปจากพิภพธารโลหิต ใครก็ตามที่เหาะออกไปพ้นชั้นที่สิบแปด ยังไม่เคยมีใครรอดกลับมาพื้นดินได้ อยู่ในอวกาศไม่ต้องกังวลอะไร แต่ถ้าอยู่ในชั้นบรรยากาศก็มีโอกาสพบกับคนท้องถิ่นของพิภพธารโลหิต หลัวเฟิงในชุดเสื้อเกราะรองเท้าออกศึกสีดำ สะพายโล่ศึกและดาบศึก อยู่ในชุดแต่งกายที่ใกล้เคียงกับนักรบทั่วไปของพิภพธารโลหิต จากชั้นบรรยากาศชั้นที่สิบแปด หลัวเฟิงดิ่งลงไปหาพื้นผิวด้วยแรงดึงดูดอันมหาศาลนั้น แรงดึงดูดมากจริงๆ แรงดึงดูดสูงขนาดนี้ เกรงว่าอย่างต่ำต้องเป็นระดับดาวฤกษ์ถึงจะเหาะเดินอากาศได้ หลัวเฟิงคำนวณอยู่ในใจ สนามแม่เหล็กภายในของระดับดาวเคราะห์ไม่พอที่จะต้านทานแรงดึงดูดสูงขนาดนี้ได้ ฟิวฟิวฟิว หลัวเฟิงดิ่งลงมาราวกับดาวตก จากชั้นบรรยากาศที่สิบแปดลงสู่เบื้องล่างอย่างรวดเร็ว ยิ่งต่ำลงมาก็ยิ่งเร็วขึ้น สุดท้ายหลัวเฟิงรักษาความเร็วมาตรฐานในการล่อนลง หลังจากล่อนลงมาได้เกือบสิบห้านาที ก็ผ่านชั้นบรรยากาศชั้นล่างสุดลงมา เบื้องหน้าปรากฏทิวทัศน์ของพิภพธารโลหิต โอ้โห หลัวเฟิงอดอุทานไม่ได้ พื้นแผ่นดินกว้างใหญ่เบื้องล่าง เต็มไปด้วยป่าเขาหนาแน่น คาดคะเนด้วยสายตาแล้ว ป่าโบราณผืนนี้ อย่างน้อยต้องกว้างหลายหมื่นกิโลเมตร ไกลออกไปรอบนอกของผืนป่า ยังพอจะมองเห็นเงาลางๆ อยู่บางส่วน นั่นคือเงาของตัวเมือง ในผืนป่าโบราณแห่งนี้ มีอาคันตุกะจากพิภพภายนอกมาเยือน ตอนที่ล่อนลงมาสู่ป่าแห่งนี้ คลื่นกระแทกของเงาร่างสีดำนี้ ส่งผลให้กิ่งไม้โดยรอบแตกหัก จากนั้นความเร็วก็ลดฮวบค่อยๆล่อนลงสู่พื้น รองเท้าสัมผัสซากใบไม้ผุพัง แรงดึงดูดสูงจนน่ากลัว ชาวพิภพธารโลหิตที่มีชีวิตอยู่บนพื้นแผ่นดินแห่งนี้ สมควรจะมีศักยภาพระดับดาวเคราะห์ขึ้นไป หลัวเฟิงยืนอยู่ตรงนั้น จิตสำนึกคำนวณอย่างรวดเร็ว อากาศของที่นี่ก่อเกิดขึ้นภายใต้พลังงานต้นตอแห่งจักรวาล แค่อากาศที่สูดเข้าไป ก็มีประสิทธิภาพในการยกระดับร่างกาย มิน่าเล่า พิภพธารโลหิตถึงมียอดฝีมือมากมายนัก ใช้ชีวิตอยู่ในแดนลับจักรวาล ทำให้เกิดมาร่างกายแข็งแกร่ง การฝึกฝนก็ง่ายขึ้น แต่ว่าเป็นเพราะมีชีวิตอยู่ในแดนลับจักรวาล ชะตาถึงถูกกำหนดไว้แล้ว ต่อให้พวกเขาได้เป็นอมตะชน ก็ไม่อาจออกจากแดนลับจักรวาลไปท่องอวกาศได้ เว้นเสียแต่อมตะชนเหล่านั้นจะเข้าร่วมกับบริษัทจักรวาลจำลอง หลัวเฟิงนึก แต่ว่ากลิ่นผุพังของป่าโบราณเหล่านี้ช่างเหม็นคาวจริงๆ ในเวลานั้นเอง ระยะห่างจากหลัวเฟิงราวสองพันกว่าเมตร บนต้นไม้มีความหยาบหนายี่สิบกว่าคนโอบต้นหนึ่ง มีอสรพิษที่มีสีเขียวมรกต แต่มีใบหน้าประหลาดเหมือนคนตัวหนึ่ง ใบหน้านั้นไม่มีจมูก มีแต่ตาและปาก ตาของมันกำลังจ้องผ่านกิ่งไม้ใบไม้ซับซ้อน ออกไปยังเงาคนที่อยู่ห่างออกไปสองพันกว่าเมตร สี่ สี่ เสียงเสียดหูเสียงหนึ่ง เหมือนคลื่นกระแทกเข้ามาในหูของหลัวเฟิง พร้อมกับอสรพิษสีเขียวมรกตยาวหกสิบกว่าเมตรที่มีใบหน้าคล้ายคนลากเป็นเงาสายหนึ่งพุ่งเข้ามาด้านข้างของหลัวเฟิงในพริบตา ใบหน้าที่คล้ายคนนั้นอ้าปากกว้างกลายเป็นถ้ำสีดำที่มีความยาว สามถึงสี่ เมตรหมายจะฮุบกลืนกินหลัวเฟิงหลัวเฟิงหันกลับไปดวงตาประดุจดาบจ้องไปยังสัตว์ประหลาดอสรพิษหน้าคนที่ดุร้ายตัวนี้อสรพิษตัวนี้ตั้งคอขึ้นมาสูงราวกับตึกยี่สิบชั้นเทียบกันแล้วหลัวเฟิงกลายเป็นจุดเล็กๆแต่ยามนี้เมื่อหลัวเฟิงกวาดตาจ้องมองมันใบหน้าของอสรพิษหน้าคนกลับเผยสีหน้าแตกตื่นเฮ้อหลัวเฟิงแคนเสียงเย็นชาบึ้มอสรพิษค้างเติ่งอยู่กลางอากาศราวกับไร้กำลังก่อนจะร่วงฟาดลงใส่ลำต้นของต้นไม้หยาบหนาที่อยู่ด้านล่างกิ่งไม้หักโค่นแล้วฟาดลงกับพื้นหลังจากร่างอสรพิษล้มลงกับพื้นแล้วดวงตาที่คล้ายหน้าคนนั้นมีเลือดสีเขียวซึมออกมาก่อนที่จะแน่นิ่งไปพวกนี้คงเป็นพวกที่ชาวพิภพมารโลหิตเรียกว่าอสูรเถื่อนตัวนี้น่าจะเป็นอสูรเถื่อนระดับประมาณดาวฤกษ์ขั้นห้าหรือขั้นหกเท่านั้นหลัวเฟิงคิดถึงขนาดมาลนหาที่กับฉันเมื่อคู่หลัวเฟิงแค่ใช้จิตสำนึกกดดันสาดออกไปในพริบตาก็ทำให้ในหัวของอสูรเถื่อนตัวนี้เละเทะไปหมดความแข็งแกร่งทางจิตสำนึกของหลัวเฟิงอยู่ในระดับเจ้าเขตสูงสุดการกดดันด้วยจิตสำนึกจะเห็นได้ชัดเจนเมื่อศักยภาพห่างกันมากหากเอาไปใช้ในระดับจักรวาลอย่างมากก็แค่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอึดอัดแต่เมื่อไปใช้กับระดับดาวฤกษ์ที่ต่ำลงไปสองระดับขั้นแล้วแค่แววตาเท่านั้นก็ทำเอาฝ่ายตรงข้ามพังทลายได้อสูรเถื่อนโผล่มารัวๆสักตัวก็มีศักยภาพระดับดาวฤกษ์ขั้นหกถึงขั้นเจ็ดการมีชีวิตอยู่ในแดนลับจักรวาลถือว่าฟ้าคอยอำนวยจริงๆหลัวเฟิงมองไกลออกไปต้องรีบไปจากป่าผืนนี้ไปยังเมืองที่ใกล้ที่สุดต้องเข้าไปในเมืองเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้ผลึกธารโลหิตโดยเร็วผลึกธารโลหิตของวิเศษที่มีเฉพาะในพิภพธารโลหิตฟิวหลัวเฟิงทิ้งเงาเป็นสายกับจุดที่ยืนอยู่ร่างหายลับไปไกลบริเวณริมขอบของป่าทึบแห่งนี้มีผู้คนหน่วยหนึ่งกำลังเดินทางนายน้อยท่านมาป่าอสูรเถื่อนครั้งแรกอย่าได้ประมาทเที่ยวอยู่แค่วงนอกฝึกสังหารอสูรเถื่อนจากนอกป่าก็พอแล้วคนผู้หนึ่งในหน่วยที่สูงราวหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรร่างกายกำยำจนน่าตกใจเอ่ยปากแขนของเขาหยาบหนาเทียบเท่ากับต้นขาของมนุษย์โลกโตเต็มวัยทั่วไป หนวดเคราทั่วใบหน้าราวกับหนามแหลม แววตาจากดวงตาสีน้ำตาลหนักแน่นมาก กำลังพูดด้วยภาษาท้องถิ่น ท่านอาเหลย มีคุณอยู่ ยังมีอะไรต้องห่วง ภายในคนหน่วยนี้ มีเด็กหนุ่มในชุดเกราะสีเงิน บนหน้าผากมีลวดลายสีม่วง พูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เด็กหนุ่มคนนี้ถือคันศรสีดำ ที่หลังยังสะพายกระบอกลูกศรอีกหนึ่งกระบอก ชายหนุ่มร่างกำยำได้แต่หัวเราะ แต่แล้วจมูกเขาทำฟุดฟัด สีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อย ตวาดเสียงเบา ทุกคนระวัง ตรงนี้น่าจะเป็นถิ่นของอสูรมังกู อสูรมังกู สีหน้าของลูกทีมคนอื่นๆ เคร่งเครียดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ถึงกับหวาดผวา การเผชิญหน้ากับอสูรเถื่อนทุกชนิดห้ามประมาท นี่คือสิ่งที่ถูกสอนกันในพิภพธารโลหิตมาโดยตลอด แต่อสูรมั่งกูยังไม่ใช่อสูรเถื่อนที่ร้ายกาจอะไรมากมายนัก นักรบในกลุ่มต่างรู้ดี หน่วยของพวกเขาแค่ระมัดระวังหน่อย การฆ่าอสูรมั่งกูไม่ยากนัก อสูรมั่งกูไว้ฉันจัดการเอง เด็กหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นนัก นายน้อย คุณอาเหลยขมวดคิ้ว ไม่เป็นไรหรอก เด็กหนุ่มดึงลูกศรออกมาจากกระบอกศร พาดบนคันศรสีดำ น้าวสายพร้อมกับเล็งยิงทุกเมื่อ ทั้งหน่วยเคลื่อนที่ต่ออย่างระมัดระวัง ครู่ต่อมา เมื่อผู้คนหน่วยนี้แหวกต้นไม้เดินหน้าต่อ ก็มองเห็นเด็กหนุ่มร่างแกนสวมชุดเกราะสีดำ สะพายโล่และดาบนั่งอยู่ริมบึงห่างออกไป ในมือกุมหยิบเนื้อย่างเคี้ยวอยู่ ตอนนั้นเองมีเงาใหญ่ยักษ์สีเทาสายหนึ่ง พุ่งปาดมาจากที่ไกลออกไป ทำเอาทั้งหน่วยต่างตกใจ เด็กหนุ่มที่อยู่ริมบึงเหมือนจะไม่รู้สึกอะไรเลย หันกลับมามองเงาสีเทายักษ์นั้นเหมือนคนซื่อบื้อ วอนซะแล้ว เมื่อผู้คนหน่วยนี้เห็นฉากนี้เข้า พวกลูกทีมพากันเข้าใจว่าเด็กหนุ่มเซ่อเซ่อที่บุกเข้ามาในป่าอสูรเถื่อนแห่งนี้ คงไม่มีประสบการณ์แม้แต่นิดเดียว ไม่อย่างนั้นทำไมถึงนั่งโง่ๆมองดูอสูรมังกูที่โผล่เข้ามาหาโดยไม่ทำอะไรเลย นักรบที่แท้จริงต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสภาวะที่เสียเปรียบ อย่างน้อยก็ต้องไม่นั่งอยู่อย่างนั้น อสูรมั่งกูเป็นอสูรเถื่อนระดับท้องฟ้า คุณอาเหลยถ่ายทอดเสียงตวาดใส่ ฟิว ลำแสงสีดำกี่ผ่านอากาศในพริบตา ยิงเข้าใส่เงาร่างสีเทานั้น ทำให้เงาร่างสีเทาส่งเสียงร้อง กู ด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับบิดตัวลงสู่พื้น ที่แท้มันเป็นตัวประหลาดร่างใหญ่ที่มีขนเต็มตัว แต่มันมีแค่กรงเล็บเดียวเท่านั้น กรงเล็บของมันกลับใหญ่ขนาดเท่าร่างของมัน เวลานี้บนตัวมันมีลูกศรดอกหนึ่งปักอยู่ เลือดสีแดงซึมออกมาจากขนของมัน ฟิว พอลงสู่พื้นเท่านั้น มันก็ส่งเสียงดัง กู้กู้ พุ่งเข้าหาหน่วยย่อยนี้ด้วยความโกรธ ฟิว เด็กหนุ่มในชุดเกราะสีเงินสีหน้าเคร่งเครียด ลวดลายสีม่วงบนหน้าผากเรืองแสงเล็กน้อย มือขยับราวกับภาพเงา ส่งรูปศรพาดสายแล้วยิงออกไปอย่างรวดเร็ว แต่คราวนี้อสูรมั่งกู่รู้ตัวแล้ว จึงบิดตัวกลางอากาศ กวาดกรงเล็บอันแหลมคมขนาดใหญ่ยักษ์ ปัดลูกศรสีดำ กระเด็นออกไป ยาก ชายร่างกำยำดึงขวานออกมาจากห้วงเอวสองเล่ม สองแขนที่หยาบหนาอยู่แล้วดูใหญ่โตขึ้นอีกระดับหนึ่ง ตูม กลางอากาศมีภาพขวานบินเป็นวงโค้ง กวาดเข้าหาลำต้นของอสูรมั่งกู่ หลังจากขวานตีโค้งกวาดผ่านชายร่างกำยำก็กระโดดขึ้นไปอยู่ข้างหลังของอสูรมังกู่หลายสิบเมตร เพี้ย ร่างของอสูรมังกู่ร่วงหล่นลงจากฟ้า ตกถึงพื้นแยกออกเป็นสองเสี่ยง เลือดสดๆและอวัยวะภายในไหลกองลงพื้น คุณอาเหลยเก่งกาจมาก ร้ายกาจจริงๆ เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินปรบมือด้วยความตื่นเต้นยินดี ต่อไปก็อย่าได้ประมาท อสูรมั่งกู่มีไม้ตายสองอย่าง หนึ่งคือกรงเล็บ สองคือไอพิษ อสูรมั่งกู่ตัวนี้บรรลุถึงระดับท้องฟ้าแล้ว หากปล่อยให้มันเข้าใกล้แล้วปล่อยไอพิษ ต้องกลายเป็นเรื่องยุ่งยากแน่ ชายร่างกำยำพยายามสอนสั่งพร้อมทั้งกำชับผู้ร่วมทีมคนอื่นๆ ไปเก็บวัตถุดิบของอสูรเถื่อน ครับ ลูกทีมคนอื่นๆ รีบเฮโลกันไปเก็บตามคำสั่ง เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินกลับเดินมาหาเด็กหนุ่มชุดเกราะสีดำ ส่งยิ้มทักทาย วางท่าทางน้ำเสียงเหมือนผู้ชำนาญการ นี่พี่น้องมาจากไหนกันหรือ เด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินที่มีความรู้สึกเหมือนได้ช่วยชีวิตคนมา ในสายตาของเขาแล้ว หากเมื่อครู่ไม่ได้เขาแผงศรช่วยไว้ เด็กหนุ่มชุดเกราะสีดำคงตายไปแล้ว ขอบคุณ หลัวเฟิงมองหน้าเด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงิน พยักหน้าให้เล็กน้อย อสูรเถื่อนตัวเมื่อสักครู่เป็นแค่ระดับดาวฤกษ์ขั้นหนึ่งถึงขั้นสองเท่านั้น การลอบโจมตีของมัน หลัวเฟิงรู้อยู่แต่แรกแล้ว กำลังเตรียมจะเพ่งสมาธิสังหารมันเสีย ใครจะไปรู้ว่ามีเด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินจิตใจดีงามผู้นี้ลงมือช่วยเขาไว้ แต่ว่าแม้ว่าชาวพิภพธารโลหิตจะนับถือเทิดทูนผู้มีพลัง แต่ก็ยังมีเด็กหนุ่มใจบริสุทธิ์แบบนี้อยู่ เมื่อเห็นเด็กหนุ่มชุดเกราะสีเงินที่กำลังดีอกดีใจผู้นี้ ทำให้หลัวเฟิงรู้สึกมีความหวังกับพิภพธารโลหิตขึ้นมาบ้าง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ